สวัสดีค่ะ มาพบกับคลิปประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ ของชาวราศีมังกร มาดูว่าพลังงานในเดือนกรกฎาคมเป็นยังไงบ้าง ขอเปิดไพ่3ใบ ได้เป็น Ace of Wands นะคะ มีการเริ่มใหม่ เริ่มงาน หรือว่ามีไฟอะไรบางอย่าง มากๆเลยช่วงนี้ มีความตั้งใจ มีความคิด เอ้ย ฉันต้องทำอันนั้นแล้ว ฉันอยาก โอ้ย ไพ่หล่นเลย Check release move on ก็คือมีความหวังเรื่องอะไรบางอย่าง หวังว่าสิ่งนั้น มันจะได้มาแบบที่เราคิดเอาไว้ หวังว่าเราจะได้เงิน หวังว่าเราจะได้งาน หรือบางคนได้งานแล้ว เรารู้สึกว่างานเนี้ยต้องเติบโตแน่ๆเลย ต้องก้าวหน้ามากๆแน่ๆ อย่างเงี้ยนะคะ มันเหมือนมีไฟ มีความขยันมากๆเลยช่วงเนี้ย อาจจะเพิ่งคิดช่องทางใหม่ เพิ่งคิดมีความสนใจใหม่เกิดขึ้น มีความสนใจใหม่เกิดขึ้นในช่วงนี้หรือเปล่า หรือบางคนอ่ะเห็นเหมือนแบบเป็นไพ่ที่ก่อนหน้านี้ยังไม่รู้ตัว ยังไม่มีสติ จะได้มีสติมากขึ้นแล้ว ก่อนหน้านี้ยกตัวอย่างนะคะ เรื่องความรักก็ได้ ก่อนหน้านี้ไม่ได้รู้สึกอะไรกับคนนี้เลยเฉยๆมาก แต่พอเขาจะไปเรากลับแบบรู้สึกแย่อยากตามง้อตามตื้อขึ้นมาทันทีอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเห็นความสำคัญตอนสายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ย เป็นช่วงเวลาของการ move on ด้วย จากอะไรที่มันแย่ๆ กับความสัมพันธ์ที่ท็อกซิก กับเพื่อนร่วมงาน กับอะไรก็ตาม ที่รู้สึกมันส่งผลในชีวิตช่วงเนี้ยดาวมากๆ เราก็ตอนแรกเราอาจจะยังไม่รู้ว่า เฮ้ย สิ่งเนี้ยมันไม่ดีต่อตัวเรา แต่พอสักพักอะเราเริ่มที่จะมีสติขึ้นมา อาจจะมีคนคอยเตือนหรือว่าเรารู้ด้วยตัวเองก็แล้วแต่ มันก็จะเริ่มที่จะ move on ไปได้นะคะ บางคนมีคนคอยช่วยเหลืออยู่ด้วยช่วงนี้ คอยอุปถัมภ์ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีอะ เราจะได้เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ที่มันดีขึ้นที่มัน ไม่ได้ทำร้ายเราเหมือนในอดีต ที่ผ่านมาแล้วนะคะ โอเคมาดูการงานในช่วงเดือนกรกฎาคมดีกว่า เป็นยังไงบ้าง The Chariot Seven of Wands Five of Pentacles Two of Swords นะคะ การงานช่วงนี้เหนื่อยมากๆเลยต้องแบบเป็นช่วงที่ต้องต่อสู้เลยนะคะต่อสู้พยายามมาก ก่อนหน้านี้ อาจจะรู้สึกว่า ยกตัวอย่างถ้าเราทำธุรกิจส่วนตัวรู้สึกว่างาน ทำไมลูกค้าไม่เข้าเลยทำไมขายไม่ดีเลยก็จะต้องพยายาม มากขึ้นไปกว่าเดิมพยายามที่จะหาวิธีใหม่ๆกลยุทธ์ใหม่เพื่อ ดึงดูดลูกค้ามากขึ้นอะไรเงี้ยนะคะเป็นความรู้สึกที่ต้อง ตั้งใจ ต้องตั้งเป้าหมาย เปลี่ยนแปลง แต่เหมือนบางคนน่ะอาจจะรู้สึกว่าช่วงเนี้ยมันพยายามหลายๆอย่างมันแบกรับเยอะมากแล้วรู้สึก เหนื่อยท้อ คือบางคนนะคะมันเหมือนมีตั้งเป้าชัดเจนไว้แล้วว่า อนาคตอะเราจะต้อง ได้สิ่งนี้สิ่งนั้น แต่บางทีอะ เราพยายามเท่าไหร่มันก็ยังไม่ถึงฝั่งฝันที่เรา อยากได้สักทีมันก็เริ่มมีความท้อแท้ขึ้นมาบ้างนะคะมันเป็นอารมณ์ที่ บางทีเราก็รู้สึกขยันมากบางทีเราก็รู้สึก ท้อมาก นะคะขึ้นขึ้นลงลงอ่ะช่วงเนี้ยมันยังไม่ใช่ ช่วงที่รู้สึก การงานมันจะคงที่ นะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอยู่ แล้วก็อาจจะ เขาเรียกมีความไม่มั่นใจมีความไม่มั่นใจว่า เอ้ยเราจะทำตามที่เราตั้งเป้าไว้ได้ไหมเนี่ยมันมีความไม่มั่นใจขึ้นมานะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเราเสริม แรงเสริมพลังของเราเนี่ยมันมีโอกาสสมหวังได้เพราะว่า Chariot มันเป็นไพ่ที่ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะไม่ใช่ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นนะตอนนี้เราอาจจะรู้สึกแบบนั้นนะ แต่ว่า คือต้องพยายามปรับ ความคิด อย่างน้อย ลองไป อยู่ในสังคมที่ เจอแต่คนสำเร็จหรือว่า คนที่เขา เก่งมีความสามารถมันอาจจะ ทำให้ผลักเรา ไปข้างหน้าได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วย นะคะ เข้าใจแหละว่าบางทีคนเรามันก็มีความรู้สึกเหนื่อยท้อมันเป็นปกติอยู่แล้ว ท้อได้แต่อย่าถอยนั่นแหละที่เขาพูดกัน นะคะก็ต่อมาเป็นการเงินเนาะการเงินเป็นยังไงบ้าง Seven of Cups Five of Cups The Empress แล้วก็เป็น Judgment นะคะ บางคนรอของชิ้นใหญ่อยู่ปะเนี่ยรออย่างเช่นของมีค่าเงินก้อนใหญ่ สมบัติมรดก นะคะใครที่ตอนนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการ แบ่งสมบัติแบ่งมรดกขายที่ได้มาแล้วจะแบ่งยังไงลงตัวไหมมันมีแนวโน้มที่จะ ลงตัวนะคะ ก็คือมองว่าน่าจะพอใจกันทั้งทุกฝ่าย ถ้าเรามีความสงสัยในเรื่องของการเงินว่า มันจะผ่านไปได้ไหม มันผ่านไปได้อยู่แล้วแค่ บางที เรานึกย้อนไปในอดีตว่า เคย เจอปัญหา ที่ย่ำแย่มา แล้วก็แค่มีความกลัว ไปก่อนแค่นั้นเองว่ามันจะไม่ดี มันจะแย่เหมือนก่อนหน้านี้หรือเปล่า นะคะแต่จริงๆมันไม่ได้แย่อย่างที่คิด แล้วก็ในเดือนนี้อาจจะได้เงินเข้ามาดีกว่าบางทีเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันด้วยนะคะ อาจจะได้มากกว่าที่เราจินตนาการไว้ด้วยซ้ำอ่ะ แล้ว ช่วงนี้ก็คิดเยอะกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินมากเรื่องเงินมี ผล ต่อเรามากนะคะ เหมือนบางทีอ่ะ คือไม่รู้ว่ามีรายจ่ายเยอะหรืออะไรนะคะแต่ว่า ค่อนข้างกังวลว่าจะใช้ไม่พออ่ะ จะหมุนไปได้ไหม มีความกลัวมากแต่ มันหมุนได้อะมันอาจจะได้เข้ามาเยอะด้วยซ้ำช่วงนี้ แล้วก็ คือเหมือนอารมณ์แบบค่อนข้างอุดมสมบูรณ์มาก ใช้จ่ายได้แบบสบายเลยนะคะหรือไม่งั้นบางคนอาจจะมีนารีอุปถัมภ์อยู่ก็ได้มีแม่เรามีครอบครัวที่เป็นเพศหญิงอย่างเงี้ยคอยช่วยเหลืออยู่ นะคะ หรือบุคคลเพศหญิงที่ลักษณะ อวบขาวหรือเป็นแม่คนอะไรเงี้ยทำให้ เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นทำให้เกิดข่าวดีขึ้นมา ก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เรื่องการเงิน ต่อมาสำหรับความรักนะคะ มาดูสถานะโสดก่อน ขอเช็คว่าสถานการณ์ความรักของคนโสดตอนนี้เป็นยังไงบ้าง Strength นะคะ Two of Wands Knight of Wands Six of Wands ไม่ค่อยเด่นเรื่องความรักเท่าไหร่เลย ก็มีคนเข้ามาบ้างนะ อย่างเช่นเราอาจจะรู้สึกว่าเจอคนที่อาจจะคุยกันถูกคอชอบอะไรที่มันเหมือนกันอาจจะมีนะคะช่วงนี้ คือบางคนถ้าแบบโสดสนิทเลยอ่ะ มันก็เป็นอารมณ์ที่อยากต้องการความรักที่ดี อยากมีคนให้อ้อนได้บ้าง มีคนที่แบบงอแงใส่งี่เง่าใส่ได้อย่างเงี้ย มันเป็นความรู้สึกนั้นอะ แต่บางคนช่วงเนี้ย เหมือนขยันทำงานมากๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า ตอนนี้เราแข็งแกร่งมาก เราสามารถอยู่ได้ด้วยคนเดียวตัวเองได้ โดยที่ก็มีบ้างที่รู้สึกเหงา รู้สึกต้องการความรัก ต้องการคนเข้ามาดูแล เทคแคร์ มันมีอยู่แล้ว แต่คืออยากจะเจอความรักที่มันมั่นคง มันใช่ไปเลย ไม่อยากที่จะมาเสียเวลาให้กับคนที่แบบไม่จริงใจ ไม่ตั้งใจที่จะแบบรักษาความรักนี้ไว้นะคะ คือเป็นความรู้สึกที่เราไม่อยากวิ่งตามอะ เราเหนื่อยมากๆแล้ว ก่อนหน้านี้อาจจะเจอมาหลากหลายรูปแบบ เราเข้าหาเราทุ่มเทให้ใจทั้งหมด แต่คือช่วงนี้คือชิลมาก แล้วมาดูซิว่าช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นยังไง Ten of Swords Seven of Swords The Sun Temperance มองว่ามันเหมือนสิ่งที่เราแบบเขาเรียกว่าอาจจะมีอดีตฝังใจเราเรื่องความรักเนี่ย มีเกณฑ์จะได้เจอกับคนที่ใช่นะ หรือคนคนนี้ทำให้เรารู้สึกลบภาพจำในอดีตไปหมดเลย ลบความทรงจำที่เราเคยมีแย่ๆเกี่ยวกับความรัก หรือกับคนเก่าอะไรเงี้ยออกไปนะคะ เราไม่รู้ว่าบางคนอ่ะเป็นพลังงานของการแอบชอบแอบส่องด้วยหรือเปล่านะคะ มันดูเหมือนมีการแอบส่องหรือไปชอบใครบางคน ดูจากโซเชียลก็ได้ IG Facebook อย่างเงี้ยนะคะ มันเหมือนมีพลังงานของการแอบส่อง ใช้เครื่องมือสื่อสารแบบ แอปพลิเคชันหรือไถ ปัดซ้ายปัดขวาอะไรเงี้ย ก็ได้นะ มันดูมีความที่แบบสดใสมาเลยอาจจะเจอคนที่ เฮ้ย คนนี้แหละพ่อของลูกแม่ของลูกเราอย่างเงี้ย จากที่เคยแบบ ก่อนหน้านี้คิดไม่ดีเลยความรักมันจะ ดีจริงๆหรอ พอเจอคนนี้คือแบบ สิ่งที่คิดแย่ๆคือพังทลายไปเลยอย่างเงี้ย นะคะ แล้วเดี๋ยวดูเพิ่มให้ซิว่าแล้วมันมีเกณฑ์จะได้พัฒนาหรือ มีเกณฑ์ได้คบใครไหมอะ Nine of Wands Five of Pentacles King of Pentacles Six of Cups เกณฑ์ได้คบไหมอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ มันดูมีเป็นไพ่คนบุคคลอะ หลายๆคนเข้ามานะ เราก็ค่อนข้างเด่นว่าไม่รู้ว่ามีคนเก่าๆด้วยหรือเปล่านะคะ ที่ ในช่วงนี้หรือในเดือนกรกฎาคมอาจจะกลับมาวนเวียนกลับมาได้ด้วย เพราะฉะนั้นคนที่อาจจะรู้สึกว่าใช่สำหรับเราอะ มันก็ ยัง ดูๆไปก่อน ยังไม่มีโอกาสหรือเกณฑ์ที่จะได้คบใครนะคะ แต่แค่น่าจะเจอกับ ความรู้สึกดีๆ น่าจะมีบ้าง อาจจะมีแนวโน้มเป็นคนที่เคยรู้จักมานาน จะเป็นคนนี้จะเป็นคนเก่าที่เคยคบเคยคุยก็ได้นะคะ เป็นคนที่เรารู้สึกคุ้นเคยมาก่อนหน้านี้แล้วอะ อาจจะมีการกลับเข้ามานะคะ ประมาณนี้ โอเค มาเช็คราศีของเขาเป็นอะไรได้บ้าง ลีโอสิงห์ Cancer กรกฎ Pisces มีน ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อมานะคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมาดู สถานการณ์ในตอนนี้เป็นยังไงบ้างความรัก The Hangman Five of Pentacles Four of Swords Page of Pentacles มันเหมือนเป็นช่วงการใช้ความคิดเลยนะคะ ช่วงเนี้ย ทั้งคู่เหมือนแบบหยุดพักหรือเปล่านะ ความสัมพันธ์มันถูกโฮไว้ มันถูก ทำให้หยุดนิ่ง เป็นช่วงที่ กลับไปคิดทบทวนให้เวลา ต่างฝ่ายต่างให้เวลาคิด หรือ เหมือนจมอยู่กับความรู้สึกของตัวเองอะมันอยู่กับตัวเองมากขึ้น ความสัมพันธ์มันยังดูไม่ได้ก้าวหน้าไม่ได้พัฒนาไปไหน หรือช่วงเนี้ย ไม่รู้ว่าเป็นช่วงที่ง้ออะไรกันหรือเปล่านะ ก่อนหน้านี้มีปัญหากันขึ้นมา มีฝ่ายหนึ่งกำลังง้ออยู่ แต่อีกฝ่ายคือนิ่งมาก คือแบบ ปิดกั้นมากๆ หรือพยายามที่จะไม่สนใจ พยายามที่จะ เป็นตัวของตัวเอง หรือว่ามีโลกส่วนตัวนะคะ อาจจะเป็นปัญหาหนักๆที่เคยเจอ ก็ได้ ที่ทำให้รู้สึกว่า ไม่น่า ไม่อยากให้โอกาสอ่ะ นะคะ ก็เลย เป็นช่วงที่แบบ นิ่งมากตอนเนี้ย ขอดูว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นยังไงนะคะ Nine of Swords King of Pentacles Six of Pentacles แล้วก็ The Devil ยังไงก็ยังตัดไม่ขาดนะคนเนี้ย กับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนคนเนี้ย ยังตัดไม่ขาดยังนึกถึง คือไม่ว่ามันจะแย่หรือดียังไงอ่ะ มันก็ยังตัดไม่ได้อยู่ดีอ่ะ พยายามให้ตายยังไงก็กลับมาวนเวียนกลับมานะคะ อาจจะเป็นเพราะผูกพันไปแล้ว พอรักไปแล้ว มันก็เลยตัดได้ยาก หรือเรากับเขามีความผูกพันกันมาตั้งแต่ในอดีตชาติก็ได้ ที่ทำให้รู้สึกว่า ถึงอยากจะออกห่างจากคนนี้ แต่ว่ามันก็เด้งกลับเข้ามาอยู่ดี นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์มันก็ยังดูไม่ชัดเจนอะไม่รู้ว่ามีใครบางคนเจ้าชู้หรือมีตัวเลือกอื่นหรือเปล่านะ แล้วก็เห็นเหมือน อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ คอยช่วยเหลือเรื่องการเงินหรือเปล่านะคะ แบบมี คนที่เป็นผู้ให้แล้วอีกคนก็เป็นฝ่ายรับอย่างเงี้ย มีเรื่องผลประโยชน์เข้ามามันก็เลยอาจจะยังตัดไม่ได้เพราะเรื่องนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวดูเพิ่มในเรื่องของความรู้สึกเขาแล้วกันความรู้สึกของ คนคุยคนนี้เขารู้สึกยังไงกับเรา Eight of Swords Seven of Cups Page of Wands แล้วก็เป็น Ace of Coins นะคะ ความรู้สึกของเขา มันก็เหมือน คิดว่ากับเราน่าจะเริ่มต้นได้ดี น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดี เหมือนคนเนี้ยเขาคิดถึง ในหัวคิดแบบ จินตนาการภาพในหัวเกี่ยวกับเราอะหลายๆอย่างมากๆเลย นะคะ ไม่รู้ว่า เราเป็นคนที่คอย support เขาหรือเปล่านะ ก็เลย เขามีความคิดเนี้ยว่า ไม่มีคนอื่นให้เขาได้เท่าเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าอาจจะมีในเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาด้วยหรือเปล่านะคะ อย่างเช่นถ้าเป็นเราอะที่คอยเปย์เขาคอย support เขา เขาก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยอยากได้นู่นอยากได้นี่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นน่ะ <laughs> ก็ดูมีความ หวัง เรื่องผลประโยชน์อยู่เหมือนกันนะคะถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบนั้นนะ โอเคมาเช็คราศีของเขาเป็นอะไรได้บ้าง Pisces มีน Gemini มิถุน Capricorn มังกรนะคะ ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อมานะคะสำหรับคนมีคู่มาดูว่าสถานการณ์ในตอนนี้กับความรักเป็นไงบ้าง Page of Wands Two of Swords Temperance Justice มันดูมีความที่ มีความมั่นคง มีความ ชัดเจนมากขึ้นในความสัมพันธ์อะ จากก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกมีความลังเลสับสน แต่เหมือนมีคำพูดอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่า เรากับเขาเข้าใจกัน สัญญาอะไรกันว่าจะทำให้มันดี จะพยายามเปลี่ยนนะ จะ พยายาม ทำตัวดีนะ อะไรเงี้ยนะคะ มันดูมีความที่แบบมั่นคง ดูแบบ พยายามแก้ไขอ่ะ แต่หลักๆคือต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนเรื่องเวลาอะไรก็ตามที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมัน คงอยู่นะคะ โอเค มาดูซิว่าในช่วงกรกฎาคมเป็นยังไงบ้าง Nine of Cups Six of Cups Seven of Pentacles แล้วก็ The Moon อันนี้ ในเดือนกรกฎาคม ก็ภาพรวมดูเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ มี เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเยอะ เหมือนค่อนข้างใส่ใจกัน มีความจริงใจต่อกัน แต่ว่า คือเหมือนเป็นอารมณ์ที่ว่าก่อนหน้านี้อาจจะ มีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้ มาเคลียร์มาแก้ปัญหากัน ที่บอกก่อนหน้านี้นะคะว่า จะทำตัวให้ดีขึ้นจะอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นช่วงของการดูสถานการณ์ดูพฤติกรรม ดูพฤติกรรมว่า ดูไปก่อนอะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ไหม ซึ่ง ช่วงแรกๆที่พยายามเปลี่ยนมันก็ต้องดีอยู่แล้วอันนี้ที่เห็นขึ้นมานะคะ แต่ อาจจะมีฝ่ายที่รู้สึกว่า ค่อนข้างกังวลอะ ว่ามันจะดีได้สักกี่น้ำมันดีได้ถึงเมื่อไหร่อย่างเงี้ยมันมีความกลัวอยู่ ว่ามันจะ กลับไปเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่ากลับไปแย่แบบเดิมหรือเปล่าอย่างเงี้ยมันมีความกังวลเข้ามาอยู่นะคะ เป็นช่วงเหมือนแบบพยายามปรับพยายามเปลี่ยนตัวเองเลยอะ จะเป็นเราหรือเขาก็ได้หรือทั้งคู่นะคะ เพื่อแสดงความจริงใจเพื่อแสดงว่ายังรักกันยังอยากมีกันและกันต่อ แต่แค่มันเหมือนเป็นความกังวลว่า จะทำได้ไหมจะทำได้นานแค่ไหนอย่างเงี้ยมากกว่านะคะมันเหมือน มันมีความสุขที่แบบไม่สุดอะด้วยความที่มันขึ้นไพ่ The Moon ขึ้นมานะคะ แต่ก็ถือว่าการเปลี่ยนแปลงมันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วกันแค่จะต้องดูให้นาน เพื่อให้ดูว่าการกระทำเนี้ยมันจะมั่นคงไปได้ตลอดเสมอต้นเสมอปลายหรือเปล่า เนี่ยค่ะ โอเคมาเช็คราศีของเขาเป็นอะไรได้บ้าง Scorpio พิจิก Virgo กัน แล้วก็ Pisces มีน ค่ะก็ประมาณนี้นะคะยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้วันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ